โอ้ยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราแวะมาที่ร้านขายชวนชม ซึ่งเป็นชวนชมแบบว่า ชวนชมเพียวๆเลยนะคะ
อืม
ซึ่งป้าเนี่ยเขาทำเองหมดเลยนะ
อา
ทั้งชำนะคะ ลงกระถางปลูกเนี่ย
อา
ทำมาประมาณ10 ปีละ
เออ
เมื่อก่อนอะขายกระถางละ50 บาท
อา
ถางละ50
เออ
เคยถามป้าเขาเมื่อก่อนนะว่าป้า กว่าจะได้เนี่ย กว่าจะได้ไซส์อย่างนี้เนี่ย
อืม
กว่าจะได้ไซส์อย่างเงี้ยเนี่ยมีดอกอย่างเงี้ยใช้เวลานานไหมป้าบอกเป็นปี
อืม
แล้วป้าขาย50เนี่ยนะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ ด้วยสถานการณ์ <laughs> น้ำมันแพง
เออ
ทำให้กระถางเนี่ยแพงมันขึ้น
มันขึ้น อืม
ป้าเลยจำเป็นที่จะต้องขึ้นราคาชวนชมเป็น80 บาท
อืม
แต่มันก็สบายกระเป๋ามากๆนะเพราะว่ามันสวยมาก
อืม อืม
เดี๋ยวเราไปเจอกับ
ไป
ป้าเจ้าของสวนกันเลยนะคะนี่
เดี๋ยวก็พาไปชมตรงนู้นด้วยนี่
ท่านซูมดอกไปด้วยเนี่ย
เออเนี่ย
สวยมาก
อา
เนี่ย
ผมเห็นที่เขาไว้ข้างในสวยมากเลย
นี่ต้นนี้สวยมาก
กำลังงามเลยอะ อืม
สวยมาก นี่เลย
อืม
โอ้โห
อาท่านตะโกนถามป้าได้เลย
ป้าคะ โอ้โหอยู่ตรงนู้นเลยสวัสดีค่ะ
อา
<laughs> ยืนหลบอยู่ตรงนู้น
เข้ามาเลยแต่ไม่เห็น เดี๋ยวเอาเสียงพอดีป้าแกขี้อายอีกแล้วนะครับ เอาแต่เสียงป้านะครับ
โอ้โหไอ้ไซส์ยักษ์ขนาดนี้นี่ปลูกมานานหรือยังคะเนี่ย
อืม อืม
โอ้พอ20 ปีอะ
โอ้โห
อืม
ต้นนี้เกือบ20 ปีนะ
อืม
ต้นแรกมันเน่าไปเยอะนะ
อันนี้คือต้นแรกของสวนเลย
อืม
โอ้
มันเน่าไปเยอะแล้วเน่าไปสาม
นี่อันนี้มีโคนเน่าไปเยอะเลยนะคะ แต่ยังยืนอยู่ได้
แต่สมัยก่อนเนี่ยที่มันเคยฮิตนี่มีราคาแพงมากเลยนะ
แพงมากเลยนะ อันนี้เกือบ20 ปีนะทุกคนเป็นต้นแรกของสวนเลย
อืม ถ้าต้นนี้ถ้าคนขอซื้อขายไหม
ก็เอาไว้ฟักมันไงก็เลยไม่
อ๋อ
อ๋อเอาฝัก
ได้อยาก อ่า
แล้วก็เพาะขึ้นมาเป็นต้นเนาะ
เอาไว้เป็นพวกนี้อะเนาะ
อ่า
อืม
แสดงว่าเรียกได้ว่าต้นนี้เนี่ยเป็นจุดกำเนิดหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่ใช่
อืม
คือส่วนใหญ่ป้าเพาะจากเมล็ดเหรอ
พอเมล็ดทั้งนั้นเลย
โอ้
นั่นเรียกว่าต้นแม่เลย
แล้วถ้าเพาะเมล็ดเนี่ยมันมีกายบ้างไหม หรือว่ามันออกมาสีเดิมตลอด
มันเอาเราเอาแค่หัว
อืม
พอเอาหัวมาเสียบไม่เกี่ยวกับกายไม่กาย
เพาะเมล็ดอ๋อแสดงว่าอย่างสมมุติอันเนี้ยป้าเพาะเมล็ดขึ้นมาเป็นต้นนี้
ป้าก็เปลี่ยน พอได้เท่านั้นป้าก็เอาสีอื่นมาเสียบ
อืม
แล้วก็เอาสีนี้เนี่ยมาเสียบ
ใช่ใช่
อ๋อ
อืม เฮ้ยดอกสวยนะเนี่ย
สวยมากนี่ดูนี่อย่างกับกุหลาบนี่
โอ้โฮ ตัวนี้มีลายด่างนี่
โอ้โห
เนี่ยดอกสวยมากเลย
อะไรไอ้ลายสวยๆอย่างเงี้ยเนี่ยป้าไปเอาพันธุ์มันมาจากไหนอะ
ก็ถ้าเขามีขายตรงไหนแล้วก็ดูในเน็ตมั่งบางทีก็ซื้อตาม บ้าน
ตลาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ๋อ
ถ้าเขามาขายแล้วก็ซื้อ
แล้วก็เอามาเสียบต่อยอดแบบนี้
ใช่ใช่
โอ้โหนี่คนถ้าคิดจะต่อยอดนะทุกคน
อืม
มันสร้างเป็นเงินได้เลยนะ
เหมือนเรามาขยายพันธุ์อีกที
อย่าง
ใช่
หนึ่งสร้างความสวยงามให้มัน
แสดงว่าป้าเอามานั่งแท่นเองเขาเรียกนั่งแท่นเนาะ
นั่งแท่น
โอ้โห อย่างสมมุติไซส์นี้ป้าขายเท่าไหร่เนี่ย
อย่างนี้150
150อันนี้กระถาง10
อืม
นิ้วเนาะ
ค่ะ
เนี่ย150
ไม่ไอ้ดอกนี้สวยจริงตัวเนี้ย
โอ้โหอันนี้ใช้ระยะเวลานานไหมคะกว่าจะได้ทรงอย่างนี้เนี่ย
หัวมันก็ประมาณ ปีกว่าคือพอ 2 ปี
ปีกว่า ปีกว่าเกือบ2ปีขาย150
อ่า
โอ้โฮ คนซื้อไปเกินคุ้ม
โอ้โห เกินคุ้ม
ท่านไม่ต้องไปเสียเวลาแล้ว ท่านเอาไปประดับบ้านงดงามเลย
โอ้โห อันนี้แสดงว่าทำเพราะรักนะเพราะว่าป้านั่งทำเองทุกต้นเลยนะ
อ่าเขาทำเอง
อืม
มันก็เสียบไว้เต็มเลยนะ
โอ้
ครับ
ส่วนใหญ่มันจะออกดอกดีหน้าไหนคะเนี่ย
เนี่ยหน้านี้แหละ
หน้านี้ใช่ไหม
อ่า
อืม
เนี่ยหนูสงสัยมากเลย หนูซื้อไปน่ะสวยสวยพอเอาไปปลูกบ้านทำไมมันไม่สวยเหมือนอยู่ที่นี่อะ
เกี่ยวกับการดูแลยังไงบ้าง
มัน
ไปรดน้ำผิดหรือใส่อะไรผิดไหม?
อืม ส่วนมากที่บ้านจะใส่ใช้ใบช้ำชาแล้วใบช้ำชาแล้วก็ ขี้วัว
อืม
อ่ะฮะ
แต่ขี้วัวข้างปีนะ
โอ้โหคิดว่าเก่าเลย
เนี่ยเออแล้วพวกแกบพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือว่าให้น้ำมัน ไหลผ่านได้
อ๋อคือเน้น
อืม
แค่นั้นแหละ
โปร่ง
เออใช่ แล้วก็ใช้ไอ้ออสโมโคส
อืม ออสโมโคส
รองก้นมัน
ละลายช้าเนาะ
อ่า
แล้วรดน้ำบ่อยไหมคะ
แค่นั้น อันนี้ตอนนี้มันร้อนจัดเลย แทบทุกวันเลย2 วันนะเออวันเว้นวันนะ
รดแทบทุกวันเลย วันเว้นวันใช่ไหมอ๋ออันนี้เห็นมีติดสปริงเกอร์ด้วย
อ่า อ่ามันต้องลด
ติดสปริงเกอร์นี่จะเปิดช่วงไหนคะเนี่ย
เดี๋ยวเย็นก็เปิดแล้ว
อ๋อเปิดช่วงเย็นๆสรุปมันชอบน้ำไหมถ้ารดทุกวันนี้ได้ไหมมันจะเน่าไหมได้นะ
อ่า ได้ถ้าน้ำไหลผ่านได้
อ๋อ แต่ถ้าสมมติดินแน่นเกินไปนี่
ไม่ได้มันจะกินน้ำเยอะอ่ะอ่าใช่มันจะกินน้ำเยอะ
ไม่ได้เดี๋ยวเน่าใช่ไหม โอ้ โอ้โหสวยจริงๆเดี๋ยวหลังบ้านเนี่ยยังมีกอใหญ่กอโตไปเดี๋ยวพาไปดู
เข้าไปชมดิ
โอ้สวยมากเลย
ให้ดูดอกมันลาย
อันนี้นี่สวยจริงๆ
นั่นลายสวยมาก
โอ้ต้นนั้นก็สวย
เดี๋ยวดูตรงนู้นเนาะ
โอ้โห แล้วที่ว่าเขาทำเป็นอะไรกันนะ ที่ทำเป็นแบบว่าหลายๆแขนงจัดทรงเหมือนบอนไซอะไรเงี้ยนะป้าได้ทำไหม
อ๋อ มันจะแล้วแต่มันจะออกมากิ่งเยอะหรือไม่เยอะอะ
อ๋อโอ้โหนี่นี่
ถ้าจะออกกันนะ
โอ้นี่
เนี่ยดอกสวยมากเลยเฮ้ย
สวยมาก อันนี้เนี่ย ทุกต้นเนี่ยมันเกิดมาจากการเพาะเมล็ดหมดเลยไหม
พอเมล็ดทั้งนั้น
เพาะเมล็ดทั้งนั้นเลยแล้วป้ามานั่งแท่นเอา
ค่ะ อ่า
โอ้
ถ้าไม่เพาะมันจะเป็นแบบนี้หัวมันจะไม่มี
อ๋อเนี่ย อ๋ออันนี้คือสมมติเอากิ่ง
อืม
ทำ
เสียบชำ
อ่า
ถ้ากิ่งเสียบชำเนี่ยมันจะเก้งก้างแบบเนี้ย
อ่า
อืม
โคนมันจะไม่ใหญ่ไม่โตไม่สวยเหมือนเพาะเมล็ด
โคนมันจะไม่มี
อา
เนี่ยตัวนี้ก็สวย
โอ้โหโอ้ยอันนี้เหมือนดอกซากุระเลย
อืม
หวานชมพูมาก
ไหนดูดิ
โอ้โหสวยมาก โอ้ถ้าอย่างกระถางไซส์นี้ขายราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้าไข่350
อืม
350โอ้โห
อ่า
โอ้โฮแล้วลำต้นนี่ใช้ได้เลยนะใหญ่หมดเลยนะ
สวยสวยสวย
เนี่ย
ไอ้ที่มันแขนงออกมานี่คือมันแตกออกมาเองหรือว่าเรามันอ๋อ
มันแตกออกมาเอง มันมาที่กิ่งเราก็เอา เราก็เก็บเอา
แล้วที่เขาทำรากตะคงรากตะขาบอะไรกันเนี่ย
รากตะขาบนี่มันจะเป็นพวกฮอลแลนด์
อ๋อ
ถ้าฮอลแลนด์นี่เขาก็ทำ อันนี้มันจะเป็นยักษ์หัวมันก็ไม่
โอ้ โหสวย เนาะเมื่อก่อนเนาะพวกบ้านเศรษฐีเขาชอบ
อ่า
ประดับกันเนาะโคนใหญ่ๆเนี่ยดูดินี่
อืม
แหมเป็นน้ำเต้า
โอ้โฮใช่
อันนี้มัน
เลยอะ
เขามาจ้างเสียแล้วมันเน่าไปเลยเนี่ย
ใช่
ว้าว
อืม
เน่าไปสิ
อันนี้เดี๋ยวเราก็ตัดนั่นใหม่ได้เนาะ
เออเดี๋ยวให้มันแตกนิดหน่อย
โอ้
เนี่ยแต่โคนต้นกำลังสวยเลย
เออโคนสวยเลย
เขามีสายพันธุ์ไหมคะเรียกว่าพันธุ์อะไรอย่างนี้มีไหม
โอ้โฮแม่เจ้าตรงนี้อีก
มันก็จะมีพวก ยักษ์ญี่ปุ่น
ดูดิ
ยักษ์ญี่ปุ่น
ยักษ์ญี่ปุ่นมีจะไอยักษ์ ราชินีพันดอกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้โฮนี่ถ้าไซซ์นี้
แล้วถ้าเป็นของที่สวนป้านี่เรียกว่าพันธุ์อะไร
ของป้ามันจะปนกัน
อ๋อ
ส่วนมากจะปนกัน
คือตามอารมณ์คนผสมนี่แหละ
อ่า
อืม
เนี่ยพวกเนี่ยอะไรมันจะเป็นแบบนี้
อ๋ออันนี้คือฮอลแลนด์
อืม
อ่า
โอ
คือไซซ์เขาเรียกอะไรฐานจะใหญ่
้
อ่าฮอลแลนด์มันจะเป็นเกลียวของมันเองอะไรออกมาเอง
อืม
เท่าไรเนี่ยถ้าต้นเนี้ย
อันนี้ 1,500
กระถางใหญ่เลย
1,500นะ
1,500โอ
อ่า
้
คุ้มนะก็กระถางก็2,000แล้ว
เออ
<laughs>
กระถางเนี่ย 2,000
ก็ขายกันเลยขายตามราคาพื้นเราอย่างนี้
โอ้โหนี่ท่านดูดอกนี้
อืม อืม
โอ้ แต่ตอนเมื่อก่อนหนูมามีตาอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ
ฮะ ตาเหรอ
เออ
มาบ้านไปแล้วเขานอนอยู่
อ๋อ
อืม
นี่อันนี้สวยมากดูดิ
อืมดอก
เนี่ย สวยจริงๆ
นี่แล้วมั่งตา
ไอ้นั่น นี่ของที่บ้าน
เหรอ
นั่นเขายกไปแล้ววันนี้เขามาเอาหลายต้นเหมือนกัน
เหรอ
นี่อันนี้เป็นวาไรตี้หนึ่งต้นมีหลาย
อืม
รูปแบบ
อ่า
อือฮึ
มีสีขาวมีสีชมพู โอ้ โอ้อันนั้นก็สวยดูพุ่มใหญ่นี่ดิ
อืม
สวยมาก
ก็ตามขนาดไซซ์เนาะ
อ่า
ถ้าถูกๆหน่อยอะ80 บาทอยู่หน้าบ้านทั้งหมดเลย
อ่าได้
อันเนี้ยไซซ์ใหญ่แล้วมันเพราะกว่าจะใช้เวลาเป็นปี
อ๋อนี่ไง
โอ้
อันนี้คือตัวอย่าง
บางอันก็อยู่กับป้าหลายนานแล้วใช่ไหมหลายปี
อ่านาน
นานมากใช่ไหมอันนี้คือตัวอย่างที่เพาะเมล็ดใช่ไหมคะ
อืม
อ่าใช่
เออ
นี่เห็นไหม อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ปีนึง
โอ้โหปีนึงได้ขนาดนี้เนี่ยดูดิ
โอ้โฮแสดงว่าใช้เวลามากการที่จะมีชวนชมต้นหนึ่งอะ
ใช้เวลามาก
เออ
โอ
มันเพาะไว้ตามต้นไม้แล้วเราก็เอาไปเลย
้
อืม
อันนี้อีกนานไหมคะกว่าป้าจะจับนั่งแท่นเนี่ย
ก็สักประมาณ6 เดือนนะได้
อีก6 เดือนโอ้โหก็เป็นปีครึ่งแล้วนะ
อ่า อ่า
โอ้โห
มันแล้วแต่หัวบางทีมันก็ไม่ใหญ่บางทีมันก็ไม่ใหญ่เราก็ยังใช้ไม่ได้ก็ไม่เอา
อืม
โอ้นี่เห็นไหมอันนี้คือตัวอย่างการนั่งแท่นเนี่ยท่านเห็นไหม
เนี่ย อ่า
อืม
นี่นั่งแท่นคือเอากิ่งพันธุ์ข
อืม
องต้นสวยๆมา
อืม
อ่าเอามา
ทาบกัน
อ่า
นี่เห็นไหมเนี่ย
เนี่ย
เห็นไหมมันจะมี
เหมือนเรามีต้นอยู่แล้วไปเอากิ่งพันธุ์อื่นมาใส่
ใช
อ่าเอากิ่งพันธุ์อื่นมาใส่
่
เลยเรียกว่านั่งแท่น
นี่ใช่นี่เห็นไหม
อ่า
ต้องมีฝีมือศิลปะเหมือนกัน
ต้องมีฝีมือ เพราะเคยทำแล้วเหมือนกัน
โอ้โฮ ป้าแค่
เน่า
เนี่ยแค่ลำต้นตัวนี้ใช้เวลานานไหมเนี่ย
โอ้นานนะเนี่ย
อันนี้ก็ปีครึ่งเหมือนกันแหละ
ปีครึ่งเหมือน
โอ้โฮ
มันแล้วแต่หัวอีไหนมันใหญ่ก็เราก็เอามาเงี้ยมันก็ไม่เหมือน
กัน
แสดงว่ารักจริงนะเนี่ย
ต้องรักจริงนะ
รู้วิธีการทุกอย่าง
มันทำแต่ตัวเดียวอะทำมานานแล้วก็อย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ใช่เพราะรู้สึกว่าเห็น ขับรถผ่านก็เห็นมานานตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ป้ามีเพจหรือ Facebook ไหมเพื่อ FC สนใจจะได้สั่งซื้อหรือยังไง
ส่วนใหญ่ขายยังไงขายหน้าร้านอย่างเดียวเลยเหรอคะ
อย่างนี้แหละแล้วก็ป้าก็ไปตลาดนะ
อ๋อ เพราะว่าเน้นคนขับรถผ่านไปผ่านมา
แต่
อ่าใช่
เขาแวะซื้อเนาะ
ที่จริงป้ามี Facebook เนี่ยถูกไหม
ไม่ ไม่
เห็นป้าบอกป้าส่องอยู่เหรอ โหไม่งั้นนี่ FC ถามเลยอยากได้เลยเนี่ย
แต่ถ้าจะแพ็คส่งมันก็ลำบากอะเนาะ
เออว่ามันน้ำหนักอะเนาะ
มันหนัก
น้ำหนักมันกินหมดอะ
อ่ะไหนๆมาแล้วนะวันนี้เดี๋ยวเราจะหายสักหนึ่งกระถางนะ
อุดหนุนป้าหน่อย
สวยๆเลย
ปกติแอดน้อยมาเหมาไปกี่ต้นละ
โอ้รอบนั้นมาไปหนูเอาไปกี่กระถางวะน่ะ5มั้ง ตอนนั้นมันกระถางละ50อะเนาะ
ตัวนี้ก็ถางโอ้โหมาก่อน
เดี๋ยวนี้กระถางมันขึ้น
ดูสีเลยสีแปลกๆอ่ะ
โอ้ยช่วงนี้มันเป็นหน้าออกดอกนะ
มันก็ออกของมันไปเรื่อยอะ
เออ
มันพอมันมีหลายกิ่งเพราะถ้าเป็นต้นใหญ่นี่มันก็จะออกของมัน
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยฮะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
เออ
ว้าว
แล้วพอออกใหม่ก็จะเป็นสีนี้ตลอดใช่ไหม
สีนี้ตลอด
ว้าวสวยมากเลยอะ
อืม
เขาจะเป็นดอกไซส์นี้หรือว่าใหญ่กว่านี้ได้คะใหญ่เหรอ
ดอกใหญ่ใหญ่ เออนี่ไม้มันเพิ่งเสียบใหม่
อืม
อ๋อ
ไม้เสียบใหม่ดอกมันจะยังไม่ใหญ่เท่าไหร่
อืม ถ้าเราเอามานั่งแท่นนี่ใช้เวลานานไหมคะกว่าเขาจะออกดอกอะ กว่าจะติดกว่าจะออกดอก
ประมาณ15 วันก็ติดแล้ว
อ๋อ15 วันก็ติดแล้วเนาะ
อ่า
นี่
เนี่ยไปผสมได้อยู่นะ
เออ สวยมาก
ความเป็นเสน่ห์นะสวยนะ
สวยชอบเหรอ
ถ้ามีสายพันธุ์ดอกแปลกๆก็ถ้าเอามาขายให้ก็เอาเพราะมัน
อืม เออ
อยากได้เยอะ
อ๋อ
ป้ารับซื้อเหมือนกัน
โอ้โห
ๆอ่า
เพราะป้าก็จะขยายอยู่เรื่อยๆอ่ะ
ป้าบอกไม่อั้น นี่เป็นนักพัฒนาสายพันธุ์นะจะบอกให้
เออ
อยากจะได้มันเยอะๆหลาย
ป้า
เออ
สายพันธุ์
ยังขายแบบปกติเลยทุกวันนะป้าได้ประมาณกี่ต้น
โอ้ยบางวันก็ไม่ได้
เออ
อืมแล้วทำไมป้าถึงอยากจะขยายเพราะว่า
ชอบมันนะเพราะเรา
ชอบ
เหรอ
ก็ทำอยู่ตัวเดียวก็ไม่อยากทำตัวอื่น
อืม
<laughs> บางทีบางคนที่อื่นบางทีถ้าเข้ามาเป็นรถเราก็ยังได้
อ๋อ
เทียบจากนครไทยมาทีก็เป็นพันสองพัน
อ๋อบางทีเขาเอาไปลดเลยเนาะ
อ๋
เออ
เออ
อ
บางทีกำแพงเพชรมาก็เอาเหมาไปรถอะไรเงี้ยมันก็
อ๋อ
เราก็
อืม
อ๋อคือป้าทำส่งด้วยหรือว่ายังไงอ๋อมีราคาส่งให้
ทำ อ่า อ่า
อืม
ให้รถให้เขามั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็ดีเนาะอย่างน้อยก็ทำอยู่บ้านเนาะ
อ่า ทำอยู่บ้าน
เออ สวยๆเนี่ยท่านชอบต้นนี้ใช่ไหม
อืม
อ่ะโอเคจัดต้นนี้ไป
อีนี้เท่าไหร่ป้า
150
อันนี้ 150
เออพออีนู้น80
อ่า
อืม
เพิ่มหน่อยเดียวท่านได้ลายสวยไปเลย
เออ
จบข่าว
โอเค
ไปอุดหนุนจ่ายตังค์ด้วยเดี๋ยวก็หาว่าไม่จริง
ไป ตังค์ไม่มีมาตังค์อยู่ตรงท่าน
พอหรือเปล่าวะเนี่ย
นี่
ทำพิธีรับมอบ
จ่ายกันสดๆ
นี่ <chuckles>
150 บาท
อ่า <chuckles>
สวยมาก ต้นนี้2 ปีนะกว่าจะได้สวยขนาดนี้เนี่ยฮะไม่ใช่ธรรมดา
ใช่ จ่าย แก้ปัญหาด้วยเรื่องเงินสวยทันที
<laughs>
เอาละจริงอยากจะมาช่วยป้าโปรโมทแหละพอดีบอกว่าอยากช่วยป้าแกขาย
สวยสวยจริงๆ ใช่ อืม
ดัดไม่มี Facebook
เออไม่เป็นไรเพราะว่าหน้าป้าเขาน่าจะมีสายลูกค้าอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าร้านอยู่ติดถนนด้วยเดี๋ยว
ใช่เขา
อืม
คนวิ่งผ่านไปผ่านมาเขาเห็นสวยๆเขาก็แวะเนาะป้าเนาะ
พวก มันก็ผ่านมันก็ได้เรื่อย
ถ้าจะให้เบอร์ไปผมว่าโทรไม่ได้หลับแน่
โอ้โหป้าไม่ได้นอนแน่
เพราะแต่ละคนดูคลิปกลางค่ำคืนเมืองนอก
ป้าน่าจะส่งลำบากเพราะมันหนักนะ
เออว่ะ
อ่า อย่างนี้ไอ้พวกนี้นะ
อืม อืม
ถ้าทรงอะแต่ดอกมันจะไม่เรารู้พอเห็นดอกเขาต้องถอนหัวไป
ใช่
อ๋อ
ถอนแล้วล่างห่อไป
เนาะ
อืม
แล้วเรามันไป
อันนั้นมันถึงจะเบาหน่อย
มันถึงจะไม่มีดอกที่เขา
แต่ว่าก็ต้องมั่นใจเขานะว่าเนี่ยแบบป้าเขาส่งต้นนี้ไปให้นั่นแหละแต่ส่งไปแบบถอดกระถาง
อ่า ถอดกระถางใช่
แสดงว่าวงการนี้ก็เหมาะกับใครที่มีรถมาเอาแล้วกัน
อ่า
ใช่
ไปหรือก็ทักทายเรามาแล้วกัน
เออ
ถ้าเอาเยอะนะ ถ้าคุณจะมาเป็นคันรถอ่ะ
ถ้าคุณจะเหมาสั
ถามมาแล้วเดี๋ยวจะบอกอยู่ไหน
ก50ต้นขึ้นไปอ่ะ
เออ
ทักมา
มันก็จะมีมากพอเปล่าแต่ที่เสียบมาเยอะยัง
เพราะ
โอ้โห
ถ้าต้นเดียวไม่ไหว
ล้อกระถางอะมันล้อซื้อกระถางนะ
อืม
อ๋อแล้วไอ้ที่เสียบไว้อ่ะเรารู้ไหมว่าดอกมันจะออกมาเป็นสีไหน
ต้องล้อออกก่อน
ต้องรอออกดอกเนาะถึงจะรู้
ล้อออกก่อน
เพราะว่าป้าเขาเน้นการ mix ไง
อ่า
อืม
จับ mix and match เลย
บางทีอ้าวเสียบอันนี้ไม่ติดถ้าเราซ่อม จังสีอื่นไปซ่อมแล้วบางทีก็ปนกันไปมั่งอะไรเงี้ยแล้วแต่คนชอบ
อ๋อ
อืม
โอเคตามนี้อันนี้ก็ได้ไป1ต้นนะคะสวยมากๆเลยวันนี้พามาเที่ยวสวนชวนชมนะคะ
อ่า
อืม
ของคุณป้าอะไรบอกชื่อได้ไหมคะ
ป้าน้อย
ป้าน้อยอ้าว
พิษณุโลก
ชื่อเดียวกันเลยนะป้าน้อยกับช่องแอดน้อยนะคะ
อืม แอดน้อย พอดีเมื่อกี้มาถ่ายสวนแถวนี้ด้วยอืม
อันเนี้ย คือเขาป้าเขาทำด้วยรักจริงๆนะ
ใช่
ด้วยรักด้วยชอบจริงๆนะกว่าจะได้ขายนี่เป็นปีกับ2 ปีเลยนะ
อ่าใช่
แกก็จะซื้อเติมอีกด้วย
แล้ว
เขาก็ทำไปเรื่อยก็ซื้อ
ถ้าลาย
พอ
ไปเรื่อย
สวยแกจะเติมอ่ะ
ป้าบอกมีอะไรแปลกๆเนี่ยเอามาขายได้ป้าจะเติมตลอดนะ
เออ ได้ได้
เออ
ที่สำคัญปลูกเป็นปี2ปีขายได้150
อ่า
ถ้าไม่รักจริงนะ
อืม
ป้าเขาไม่ทำแน่นอน
วันข้างหน้ารุ่นนี้อาจจะราคาขึ้น150,000 ต่อดอก
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ถ้าชวนชมกลับมานะ
มันหัวมันโตไปเรื่อยอะ
อืม
นี่เศรษฐี
อยู่ตรงนี้ แต่เรารู้แล้วอยู่ไหน
<laughs>
เราจะมาตุนไว้ก่อน
ใช่
<laughs>
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณจ้าป้า
ขอบคุณ
จ้า
สวัสดีจ้า
ขออนุญาตป้านำคลิปนี้ลงช่อง YouTube ให้คนได้เห็นเนาะความงาม
โอเคสวยมาก
โอเคครับขอบคุณครับ อืม